เนี่ยถ้าเกิดใครไม่มี
นี่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกดตรงนี้นะคะต่อนะคะ
อ๋อตรงนี้ต่อใช่ไหมคะ
ค่ะต่อค่ะ
อ่าค่ะ
อ่าอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไรแม่แก่แล้วไม่เป็นไรอยู่อยู่ท่านนี้ได้ ปลัดมายังโอ้โหปลัดวีระเดชนิลวัฒน์ค่ะ ท่านก็เป็นปลัดคู่หูของท่านนายกพินิจเหมือนกันท่านไปนะคะก็เดี๋ยวขอเชิญท่านปลัดวีระเดชอวยพรก่อน ถือไว้งั้นเมื่อยังคะ เชิญปลัดวีระเดชค่ะอวยพรก่อนเค้กที่หลัง
ครับก็เรียนท่านนายกพินิจ ลูกพิบูลนะครับ ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของ ทางผมด้วยปลัดแล้วก็ข้าราชการทุกคนนะครับเพราะเราปกครองท้องถิ่นเนี่ยเราจะมีคณะผู้บริหาร นะครับและก็มีข้าราชการประจำนะครับ ครับในวันคล้ายวันเกิดนะครับสมบูรณ์และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกจงปกป้องคุ้มครองท่านนายกนะครับให้นะครับมีกำลังและมีความที่จะตั้งใจทำงานในตำบลบ้านไร่ตลอดไปตลอดไปตลอดไปครับผม
ขอบคุณค่ะ
ให้โชคดีสุขดีวันเกิด เกิดในวันสมัครใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จะใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองล้นคลัง ให้คนรักมากมีตาคืนทำสิ่งใดให้รุ่งราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สามครั้งครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ไทยโย ไทยโย ไทยโย
อ่าทางวัดทั้งหลายนะคะขอ ทั้งหมดนี้เสียงในนี้เป็นของนายกก็พอแล้ว หาเสียงกันแล้วว่าตอนนี้
คุณผู้ใหญ่ตาอาจารย์นะคะ
นายกสู้สู้นายกสู้ตายเราจะเราจะเป็นคุณนาคุณนะ
นะคะภูมิใจกับกรมสตรีค่ะ
อันอันนี้ค่ะของชมรมลีลาศนะคะ
ที่นายกได้ อนุเคราะห์งบประมาณของชมรมลีลาศชมรมลีลาศก็มีของที่ตอบแทนนายกเล็กน้อยนะคะเปิดเป็นน้ำใจของชมรมลีลาศค่ะ
เฮ้
ครับก็ก็ขอขอบคุณ ชมรมลีลาศและก็ กลุ่มสตรีอาสาตำบลบ้านไร่ นะครับ ความใดที่ได้มาให้กับผมในครั้งนี้ ก็ขอให้พรสิ่งนั้นกลับไป สู่ท่านด้วยนะครับ และเรื่อง ของขวัญของรางวัลตอนนี้ผมไม่อยากได้อะไรมากที่สุด อยากได้เข้ามาทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องในครั้งต่อไป นะครับ คือในวันที่ สาม พฤษภาคมน่าจะหยุดปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ นะครับน่าจะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปดมิถุนายน นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับทีมงานกลุ่ม พัฒนาบ้านไร่นะครับทีมงานกลุ่มพัฒนาบ้านไร่นะฝากด้วยถ้าเห็นว่า ทีมงานของกลุ่มพัฒนาบ้านไร่ของเราเนี่ยทำงานได้ดีได้เข้าตามประชาชนก็ฝากด้วยนะครับ นะฮะฝาก ที่อยากจะกลับเข้ามาทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอีกสี่ปีข้างหน้าถ้าคิดว่า ดี ก็ฝากนะครับแต่ไม่ได้เป็นการหาเสียงนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับก็อยากจะกลับเข้ามาทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
จานกับช้อนมาแล้ว ซื้อมาห้าสิบใบแต่เราต้องการความสามัคคีสองคนกินชิ้นหนึ่งนะ ช้อนสองคันช้อนหนูซื้อมาร้อยหนึ่งจานหนูซื้อมาห้าสิบ แต่เดี๋ยวให้นายกมอบให้กับผู้บริหารที่ปรึกษาก่อนนะคะ ประธานสตรีนะคะแต่ละท่านไปไหนกันหมด ประธานสตรีออกมายืนตรงนี้นะคะ พี่พี่ไปกินกับพี่เทียน อันนี้อย่าถือสานะว่าใครมอบให้ใครนะถ้านายกเป็นคนตัดก็ใช้ได้ อภิพาพี่พาเดินไปให้สิครับพี่พาไม่ต้องช่วยตัดโอ้โห เละเละ เละ